ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์สากลกัน
อ่าเป็นยังไงบ้างลูกดูแล้ว นะประวัติของความเป็นมาของประเทศไทยของเรานะตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ อ่าวันนี้ครูก็จะมี ใบงานให้ทำนะลูกสำหรับบางคนเพิ่งเข้ามาบอกว่าครูให้ทำอะไรครูให้ทำงานหรือยังช่วงต้นชั่วโมงครูจะยังไม่สั่งงานนะลูก เพราะว่าหลายคนเพิ่งจะเข้ามาตอนนี้เข้ามาแล้วสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนแล้วนะเพิ่งเข้ามาก็มี นะครับก็เลยให้ดูคลิปวิดีโอ รอเพื่อนแล้วก็ครูก็ได้สอนไปแล้วนะครับวันนี้สอนถึงเรื่องเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์มีทั้งหมดกี่ขั้นตอนลูกชูนิ้วสิ ยกมือมีกี่ขั้นตอนโอพินยามาศสี่ทับหนึ่งยกก่อนเพื่อนเลย ใคร ใครมีทั้งหมดกี่นิ้วกี่นิ้ว สามสองหนึ่งบางคนสามบางคนสองเปิดดูในหนังสือลูก เปิดหนังสือหน้าไหนหน้าสามเปิดหนังสือหน้าสามหน้าสี่ อ๋อเปิดดูมีทั้งหมดกี่ขั้นตอน โอเคหลายคนยก ห้าขั้นตอน บางคนโอเคแบบนี้ก็มีนะอันนี้สามขั้นตอนหรือลูกหรือยังไง นะครับทั้งหมดห้าขั้นตอนมีอะไรบ้างหนึ่ง กำหนดหัวข้อที่สนใจนะ หนึ่งกำหนดหัวข้อที่สนใจนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะ เป็นขั้นตอนในการวิธีการทางประวัติศาสตร์วันนี้เราจะมาเป็นนักประวัติศาสตร์น้อยนะฝึก ทำวิธีการทางประวัติศาสตร์ห้าขั้นตอนนี้นะลูกแต่เราไม่ไป ศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประเทศชาติหรอกครับของชาติไทยของอะไรให้นักเรียนสืบค้นข้อมูล เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นของตนเอง นะ ศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นของตนเองหมายความว่าอย่างไร ท้องถิ่นของตนเองเราอยู่บ้านไหนเอาของหมู่บ้านนั่นแหละไปถามผู้ใหญ่บ้านก็ได้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะลูก มีประวัติความเป็นมาอย่างไร นะ ทุกหมู่บ้านก็จะมีนะลูกมีประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านของเราเอง ในสมัยก่อนสมัยครูเป็นเด็กถ้าอยากรู้เกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านเราไปหาข้อมูลที่ไหนไปที่วัด นะ เดี๋ยวนี้เราก็อาจจะไปที่ ผู้รู้นะบุคคลไปถามใครถามผู้ใหญ่บ้าน มีประวัติไหม ก่อตั้งมาเมื่อไหร่เอาคร่าวๆย่อๆสั้นๆนะครับ เมื่อเรากำหนดหัวข้อแล้วสองทำอะไรลูกรวบรวมหลักฐานรวบรวมหลักฐานข้อมูล ไปจดจดบันทึกมาไปถ่ายรูปมาในสมัยนี้เนาะสมัย ยุคเทคโนโลยีนะทุกคนหลายคนมีโทรศัพท์ใช้ ในสมัยนี้นักเรียนไม่ค่อยได้เขียนนะในสมัยก่อนสมัยครูเป็นเด็กครูต้องไปเขียนไปลอกมาแล้วค่อยมาเรียบเรียงใหม่สมัยนี้ไปถ่ายรูปแชะเดียวค่อยมาลอกลงก็ได้นะรวบรวมหลักฐานเสร็จแล้วก็นำหลักฐานนำข้อมูลมาวิเคราะห์ นะวิเคราะห์ข้อมูลหาข้อเท็จจริงมาอยู่แล้วคำว่าข้อเท็จจริง อ่าสำหรับนักเรียนที่เข้ามาใหม่นะลูกครูสั่ง การบ้านหนึ่งข้อ ให้เขียนลงสมุด คำว่าข้อเท็จจริงหมายถึงอะไร นะหนึ่งข้อใครตอบได้ตรงประเด็นมีรางวัลให้นะครับ เมื่อนักเรียนวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้วก็นำข้อมูลนั้นมาสรุปสรุปหาอะไรหาข้อเท็จจริงอีกแล้วนะ คำว่าข้อเท็จจริงคืออะไรนะสรุปหาข้อเท็จจริงเพื่อตอบคำถามด้วยการเลือกสรรข้อเท็จจริงจากหลักฐานอย่างเคร่งครัดนะ เมื่อสรุปข้อมูลเสร็จแล้วนักเรียนก็นำข้อมูลนั้นมานำเสนอ มีห้าขั้นตอนในวิธีการทางประวัติศาสตร์ ใบงานนะลูกใบงานให้นักเรียน เขียนใส่ กระดาษนะกระดาษสมุดของเรานี่แหละที่มันมีเส้นไม่เอากระดาษ เอ สี่ นะบางคนเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ บางคนตีเส้นบางคนไม่ตีเส้นบางคนตีเส้นเอียง นะให้เขียนใส่กระดาษสมุด หนึ่งหน้ากระดาษให้นักเรียนดูเปิดหนังสือหน้าห้าลูกเห็นไหมหนังสือเปิดหนังสือหน้าห้า เห็นไหมลูกหน้าห้า เดี๋ยวครูเปิดให้ดู หน้านี้ลูกอ่าเห็นไหม หน้านี้นะหน้าที่ห้า นะ กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะคำว่าแบ่งกลุ่มนี้ตัดออกเลยครูไม่ให้แบ่งกลุ่มครูให้นักเรียนทำ คนเดียวนะลูก แบ่งกลุ่มนี้ตัดออกเลยไม่เอานะให้นักเรียน สืบค้นนะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นตนเองนักเรียนอยู่บ้านอะไร ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร แล้วจัดทำเป็นรายงานส่งครูไม่ต้องทำลูกไม่ต้องทำเป็นรายงานเขียนใส่กระดาษครูขอแค่หนึ่งหน้าพอไม่ต้องเอามาเยอะในกระดาษนักเรียน หนึ่งหน้านั้นมีอะไรบ้างหนึ่งข้อมูลที่สืบค้นเกี่ยวกับท้องถิ่นของตนเองมีอะไรบ้างหนึ่งที่ตั้ง นะบ้านใครบางคนเขียนที่อยู่มาส่งครูตั้งอยู่บนถนน นะ โอ้รถจะไม่ชนเหรอลูกตั้งอยู่บนถนนเลยเหรอนะ ที่ตั้งนะบ้านเลขที่เท่าไหร่หมู่อะไรชื่อบ้านอะไรตำบลอำเภอจังหวัด นะสภาพภูมิประเทศและภูมิสภาพภูมิอากาศเป็นยังไงอากาศเป็นยังไงร้อนชื้นหรือเป็นแบบไหนนะลูกหรืออากาศหนาว หิมะตกที่บ้านหนูหิมะตกคุณครูนะเมื่อวานบางคนบอกบ้านหนูฝนตกนะมีความชื้น นะหลังจากนั้นลักษณะทั่วไปทางเศรษฐกิจเป็นยังไงนะที่บ้านที่ชุมชนของเราท้องถิ่นของเรา ประกอบอาชีพอะไรเป็นหลักนะลูก แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีในแต่ละท้องถิ่นก็จะมีประเพณีที่แตกต่างกันไปนะลูกบางบางท้องถิ่นก็เหมือนเหมือนกัน แล้วก็มีสถานที่สำคัญอะไรไหมนะ และข้อต่อมานี้คือสำคัญคือประวัติความเป็นมานะประวัติความเป็นมา และข้อสุดท้ายบุคคลสำคัญในท้องถิ่นนะมีไหม ใครคือบุคคลสำคัญในท้องถิ่นในกรอบสีน้ำตาลนักเรียนเห็นไหมลูกกรอบสีน้ำตาล สีน้ำตาลนะครูมองเห็นเป็นสีน้ำตาลบางคนมองเห็นเป็นสีเหลือง นะไม่ผิดนะลูก หลายคน มองไม่เหมือนกันนะครับแต่ในกรอบนี้แหละที่เห็นไหมกรอบนี้แหละ นะ ให้นักเรียนทำใส่กระดาษ นะ ชื่อชั้นเลขที่เขียนใส่ข้างใต้กระดาษ นะหัวข้อคือข้อมูลที่สืบค้นเกี่ยวกับท้องถิ่นของตนเอง ในส่วนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดข้อนี้ให้ทำใส่ กระดาษหนึ่งหน้ากระดาษพอไม่ต้องเอามาเยอะนะลูกไม่ต้องเขียนมาเยอะไม่ต้องเขียนมาสองหน้าสามหน้าไม่เอาเอาหน้าเดียว หลังจากนั้นให้นักเรียนนำข้อมูลที่นักเรียนสืบค้นเนี้ย มาตอบในแบบฝึกหัดหน้าห้า ข้อหนึ่งแหล่งการเรียนรู้ในการสืบค้นข้อมูล คือบุคคลนักเรียนไปถามใครมานะเป็นแหล่งการเรียนรู้ไปถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรไปถามพระพระท่านมีนามว่าอย่างไร สถานที่ที่ไหน นะไปถามที่วัดหรือไปถามที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน วัสดุอุปกรณ์นะนักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง ในการไปจดบันทึกมีโทรศัพท์หรือว่ามีปากกาดินสอนะสมุดมีไหมไปจดบันทึกสมุดโน้ต วัฒนธรรมคืออะไรในท้องถิ่นของนักเรียน แล้วก็ข้อสอง นักเรียนมีการวางแผนในการสืบค้นข้อมูลอย่างไรมีไหมหรือว่าตื่นเช้ามา สีหน้าสีตาแล้วก็เดินไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ถามถามแล้วก็กลับมาเลยหรือว่ามีการวางแผนว่าหนึ่งกำหนดหัวข้อไหม สอง รวบรวมข้อมูลหลักฐานแบบไหนวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไรสรุปข้อมูลอย่างไรแล้วก็นำเสนอนี่คือการ วางแผนในการสืบค้นข้อมูลนะลูก มีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหมครูจะจบแล้วนะนี่ ยังไม่ถึงเวลาหรอกอีกตั้งยี่สิบนาทีก็จะให้นักเรียนได้พักบ้างนะลูก ชั่วโมงต่อไปก็จะเจอกับ คุณครูวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเพียงแค่ว่าให้เราได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติไทยความเป็นมาของ คนในอดีตนะลูก แล้วก็มีวิธีการที่ จะศึกษาข้อมูลเรื่องราวในอดีตถ้าเราสนใจเราจะทำอย่างไรบางคนโตขึ้นไม่แน่นะอาจจะเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับ ไปพบ ซากปรักหักพังไปพบ วัตถุโบราณสามารถตีความได้มาว่าวัตถุชิ้นนี้มีมาแล้วกี่ปีนะบางคนโตขึ้นเป็นนักวิทยานักประวัติศาสตร์ก็ก็ว่าได้ ตอนนี้วันนี้ เราเรียนป สี่ เราก็ฝึกเป็นนักประวัติศาสตร์น้อยนะครับนักประวัติศาสตร์น้อย เริ่มต้นจากการ ศึกษานะค้นคว้าสืบค้นเกี่ยวกับท้องถิ่นของตนเองก่อน แล้วเดี๋ยวมาโรงเรียนเราค่อยมาคุยกันในห้องนะครับ สำหรับนักเรียนที่เพิ่งมาใหม่นะลูกที่เพิ่งเข้ามา งานมีหนึ่งหน้าคือหน้าห้า เมื่อกี้ครูเพิ่งเห็นเด้งขึ้นมาอยู่สองสามคนในหน้าห้า ในกรอบสีน้ำตาลให้นักเรียนทำใส่กระดาษหนึ่งหน้ากระดาษแล้วนำข้อมูลมาตอบในหน้าห้าข้อหนึ่งและ ข้อสองนะลูกส่งวันไหนส่งวันเปิดเทอมอ่าเราเปิดเทอมนั่นแหละแต่ว่าส่งวันที่เรามาเจอกันที่โรงเรียนส่งในห้องเรียนในชั่วโมงนั้น นักเรียนจะได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์กับครูนั้นก็คือ หนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์นะในหนึ่งสัปดาห์จะเจอกันแค่หนึ่งชั่วโมงในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ไม่ได้เรียนอะไรเยอะแยะมากมายเรียนแค่หนึ่งชั่วโมง นะลูก สมุดที่ใช้ก็ให้เป็นสมุดเล่มบางมันจะมีเล่มเล็กเล่มหนาเนาะเล่มบางเล่มใหญ่ให้เราใช้ เล่มบางนะครับแล้วก็ให้ใช้ตั้งแต่ต้นจนตั้งแต่เปิดเทอมจน จบเทอมนะลูกไม่ใช่ว่าประวัติศาสตร์เป็นวิชารวม หลายคนนะ หลายคนใช้สมุดเล่มเดียวมีทุกวิชา นะบางคน วิชาประวัติศาสตร์ใช้เป็นเศษกระดาษไม่เอานะลูกนะ เราขึ้นป สี่ แล้วเรามีความพร้อมจะเป็นเด็กโตแล้วนะ การใช้ วัสดุในการเขียนอุปกรณ์ในการเขียนก็ใช้เป็นปากกา ซึ่งตอนป สาม เราใช้ดินสอใช่ไหมลูก ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นการใช้ปากกาในการเขียนนะครับ อ่ามีใครสงสัยอะไรไหมมีใครจะถามอะไรอีกไหมคงไม่มีเนาะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงใครเลย นะใครเข้าใจแล้วยกมือ อ๋อหลายคนยกมือ นะครับ ก็ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครูก็จะ ขอจบการ สอนในวิชาประวัติศาสตร์เพียงเท่านี้ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถถามมา ในไลน์กลุ่มของเราได้นะลูก ถามมาในไลน์กลุ่มของเราได้เลยนะครูถ้ามีอะไรครูก็จะเข้าไป ตอบ อ่าสำหรับในกลุ่มนะในกลุ่มใหญ่ของเราครูฝากไว้ด้วยว่า นักเรียนพยายามอย่าส่งสติกเกอร์นะลูกนะแล้วก็การคุยเล่นบางคนส่งรูปเกมมานะเล่นเกมแคปหน้าจอส่งให้โชว์เพื่อน ถ้าจะโชว์เพื่อนส่งส่วนตัวนะลูกนะ อ่าในกลุ่มใหญ่ของเราเปิดขึ้นมาเพื่อ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะ บางคนส่งสติกเกอร์มา คนที่ไม่ค่อยได้เข้าไปดูเปิดมาเผลอแป๊บเดียวขึ้นสามร้อย สี่ร้อยข้อความแล้วก็มีนะลูกมันจะเป็นการเปลืองพื้นที่นะครับ ก็ ขอความร่วมมือนะน้องๆเด็กๆที่น่ารักทุกคน พยายามอย่าส่งสติกเกอร์แล้วก็อย่าคุยเล่นนะลูกนะ ให้เป็นการสอบถามเกี่ยวกับการเรียน มีงานอะไรบ้างถามได้เรียนวิชาอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตารางเรียนให้ดูส่วนการเข้านะการเข้าลิงก์ ที่จะเรียนในแต่ละวันทุกวันนักเรียนจะใช้ลิงก์เดิม ใช้ ไอ ดี เดิมและก็รหัสผ่านเดิมนะลูก สามารถเข้าใช้ได้เลย นะบางคนถามมาถามส่วนตัวครูมาด้วยว่า ครูคะครูครับวันนี้ทำไมยังไม่เห็นคุณครูส่งลิงก์ให้เลยนะ ก็คือการใช้ลิงก์เราจะใช้ลิงก์ใน ลิงก์เดิมนะครับเข้ามาเดิม นักเรียนจดจด ไอ ดี ไว้ก็ได้นะลูก เผื่อวันหลังนะ ชั่วโมงต่อไปถ้าเกิดว่าเด้งออก บางคนหลายคนบอกครูเข้าแล้วมันเด้งออกเข้ายังไงนะก็ใช้ ไอ ดี เดิมเลยเลยนะครับ สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะก็ เหลือเวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีแหละก็จะเป็นวิชา ภาษาอังกฤษก็ครูก็จะให้นักเรียนได้พักดื่มน้ำ นะแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ไปปัสสาวะเข้าห้องน้ำ ทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยพร้อมที่จะเรียนในวิชาต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันศุกร์หน้านะลูกวันศุกร์หน้า เวลาเก้านาฬิกานะ เวลาเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสวัสดีครับ